สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ก่อนอื่นต้องขอเรียนไว้ก่อนนะคะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ทำนายโดยใช้โหราศาสตร์ไทย แบบที่ใช้ลัคนา ทำนายนะคะไม่ใช่จากราศีเกิด เพราะฉะนั้นจะตรงกับคนที่ลัคนาเกิดมากกว่า และการทำนายนี้ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง บางสิ่งอาจจะไม่ตรงกับคุณนะคะ เพราะว่าคนเราเกิดมาพร้อมกับดาวพื้นดวงเกิดที่แตกต่างกัน จึงขอให้ทุกคนรับฟังด้วยการใช้วิจารณญาณ ใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ ส่วนไหนที่ดีก็ฟังเป็นกำลังใจนำไปพัฒนาต่อยอด อะไรที่ไม่ดีก็ฟังเอาไว้เพื่อระมัดระวังและป้องกัน อย่าเชื่อโดยงมงายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วตัวเราจะเป็นคนที่ตัดสินว่าชีวิตเราจะดีหรือไม่ดี แล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ลัคนาราศีมิถุนในช่วงเดือนกรกฎาคม เดือนนี้เป็นเดือนที่มีดาวได้ตำแหน่งราชาโชค3ดวง และยังมีดาวที่ได้ตำแหน่งพิเศษอีก2ดวง คือดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งนาราองค์เกณฑ์นะคะ ตั้งแต่เดือนที่แล้ว จนถึงวันที่ 16 กรกฎาคม ความสำคัญของตำแหน่งนี้ก็คือ ดาวอาทิตย์เป็นดาวของเรือนพี่น้องเพื่อนฝูงสังคมและการเดินทาง เมื่อได้นาราเกณฑ์ท่านจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของคนในสังคมของท่าน เป็นช่วงที่มีชื่อเสียง ท่านจะมีการเดินทางมากในช่วงนี้เพื่อทำกิจกรรมดีๆกับญาติพี่น้องและสังคม นอกจากดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งพิเศษแล้ว ท่านยังได้อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือได้จากดาวเสาร์ที่สถิตอยู่ในเรือนสุภะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ ตำแหน่งนี้ท่านจะทำให้ท่านมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะท่านที่ทำงานทางด้านสาธารณสุข การประกัน การแพทย์ การทำงานทางด้านต่างประเทศ งานจะรุ่งเรือง ซึ่งดาวเสาร์จะอยู่ในเรือนนี้ยาวไปจนถึงเดือนมีนาคมปี 68 นะคะ มาเจาะกันในเรื่องของการงาน ดาวการงานคือดาวพฤหัสสถิตอยู่ในภพวินาศ เหมือนมีผู้ใหญ่มาคอยแบ็กอัพอยู่ด้านหลังนะคะ แต่ไม่ออกนอกหน้า ดาวพฤหัสจะอยู่ตำแหน่งนี้ยาวไปจนถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้า ซึ่งในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะทำอะไรด้วยตัวเองเป็นหลัก จะหวังให้ใครมาคอยช่วย อาจจะไม่ได้ตามที่หวัง แต่ตำแหน่งของดาว แต่ตำแหน่งของงานที่มีดาวศุภะสถิตอยู่ ท่านอาจมีโอกาสได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรืออาจมีการต้องเดินทางติดต่อกับต่างประเทศมากขึ้น นักเรียนนักศึกษาที่หวังจะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น ก็มีโอกาสที่จะสมหวัง โอกาสแบบนี้จะอยู่ยาวไปจนถึงเดือนพฤษภาคมปี 68 ในด้านงานเสริมต่างๆ ท่านมีโอกาสที่จะทำมากขึ้น ทั้งทำร่วมกับครอบครัวเพื่อนฝูง งานเหล่านี้จะสำเร็จด้วยดีนะคะ ตั้งแต่เดือนที่แล้วจนถึงวันที่ 12 กรกฎาคม ดาวลาภะหรือดาวแห่งความสำเร็จของท่านในตำแหน่งเกษตร เป็นช่วงที่ท่านทำอะไรมักสำเร็จโดยง่าย มีโอกาสได้รับสิ่งดีๆที่ท่านคิดไม่ถึง หลังวันที่ 12 กรกฎาคม จนกระทั่งถึงวันที่ 26 สิงหาคม ดาวย้ายไปอยู่หลังลัคนา ร่วมกับดาวการงาน ท่านมีโอกาสได้รับความสำเร็จที่ท่านคิดไม่ถึง ในด้านการงาน บางท่านอาจต้องย้ายงานไปอยู่ในที่ห่างไกล หรือไปถึงค่อนข้างยาก แต่จะเป็นการย้ายงานที่น่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เช่นอาจจะได้ตำแหน่งที่สูงขึ้น มีผู้สนับสนุนมากขึ้น เนื่องจากดาวเป็นคู่สมพลกันนะคะ ในเรื่องของการเงิน ดาวประจำตัวของท่าน จรเข้าไปอยู่ในภพการเงินตั้งแต่เดือนที่แล้ว ทำให้ท่านมีความขยันหาเงิน มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเงินเข้ามามาก ในช่วงวันที่ 7-31 กรกฎาคม ท่านมีโอกาสได้ลาภฟลุกๆในเรื่องของการเงินอีกด้วย นอกจากนี้ท่านมีเกณฑ์ได้รับเงินจากการติดต่อประสานงาน การทำธุรกิจกับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องในช่วงครึ่งเดือนหลัง แต่ท่านก็ต้องระวังเช่นกันนะคะ เพราะว่าท่านอาจมีการต้องใช้เงินไปแบบกระทันหันในเรื่องที่ท่านคิดไม่ถึง ในด้านของความรัก ดาวความรักของท่านไปเดินอยู่หลังลัคนา คนมีคู่ท่านอาจจะไม่ค่อยได้มีโอกาสใกล้ชิดกัน อาจจะต้องไปทำงานกันคนละที่ หรือไม่คู่ของท่านอาจมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ แต่คนโสดช่วงนี้ท่านจะมีเสน่ห์นะคะ มีคนมาสนใจท่าน อาจจะอยู่ในกลุ่มญาติพี่น้องแนะนำมา หรืออยู่ในสังคมเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงาน ตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคม ดาวประจำตัวของท่านจะย้ายไปอยู่ในภพเพื่อนฝูงพี่น้อง ได้ตำแหน่ง 3 ตำแหน่งเลยนะคะ ก็คือมหาจักรอุจจาวิราชและราชาโชค ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สูงทั้ง 3 ตำแหน่ง และยังเล็งกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่สมพล และดาวเสาร์เองตามที่ได้พูดถึงตั้งแต่ตอนต้นว่าได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ จะทำให้ท่านมีวงสังคมที่ใหญ่ขึ้น มีโอกาสที่จะไปอยู่ในกลุ่มคนระดับสูง มีคุณภาพมากขึ้น และท่านเองจะเด่นและมีชื่อเสียงมากขึ้น บางท่านอาจจะได้เข้าไปเรียนในระดับที่สูงขึ้น หรือมีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถ ได้ที่ดิน และท่านจะมีความใกล้ชิดในวงเครือญาติของท่านมากขึ้น ขอขอบคุณชาวราศีมิถุนนะคะ ที่เข้ามารับฟังการทำนายจากช่องของเรา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมาก